สวัสดีค่ะ ผู้รับฟังทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องคุณความสุขนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามของช่องของเรานะคะ ในการอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ได้ฟังนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ดวงเมืองดวงโลกนะคะ 3 เดือนสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นการทำนายของโหรโสรัจจะนวลอยู่นะคะ หรือนอตตาดามุสเมืองไทยนั่นแหละค่ะ คำทำนายของท่านนะคะ จะออกเป็นทางแรงๆสักหน่อยนะคะ ก็ต้องไม่ต้องตกอกตกใจกันไปหรอกค่ะ ให้รับฟังเป็นแนวทางนะคะ ท่านกล่าวไว้ว่านะคะ วิชาโหราศาสตร์นะคะ นั้นเป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักในการใช้คำพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์เป็นเพียงการคาดคะเนค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ มาเริ่มโค้งแรกของเดือนตุลาคมนะคะ เดือนตุลาคมปี 2564 ค่ะ มีการตายหมู่เป็นร้อยค่ะ บ้านเมืองก็ยังประสบกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะคะ หุ้นตกวินาศสันตโลเลยล่ะค่ะ ศีลธรรมจะเสื่อมโทรมนะคะ พระอรัญชีกับมนุษย์ดวงโลกจะกำเริบนะคะ สืบสานนะคะ ทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ อิสราเอล แล้วก็ประเทศอียิปต์และก็อาหรับ 3 ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ เดือนนี้จะได้รับพิษร้ายจากดาวอังคารและมฤตยูค่ะ จะพบกับปัญหาอันหนักหน่วงเลยนะคะ ผู้นำประเทศจะเป็นอันตรายค่ะ หรืออาจมีการเปลี่ยนตัวผู้นำนะคะ ปัญหาตะวันออกกลาง ซึ่งหวังกันว่าจะสงบลงได้ ระยะนี้เป็นระยะที่เข้าสู่จุดเปราะบางนะคะ น้ำผึ้งเพียงหยดเดียวก็อาจจะทำให้ทุกฝ่ายจับอาวุธเข้าห้ามหันกันได้ทันทีเลยนะคะ ด้านการแพทย์จะค้นพบยาฉีดแก้โรคร้ายวัคซีนแล้วล่ะค่ะ ปลายเดือนตุลาคมนะคะ เรือโดยสารจะร่มค่ะ ตายหมู่หลายสิบคนนะคะ จะสูญเสียนะคะ บุคคลสำคัญของโลกในระยะนี้ด้วยค่ะ เป็นนิมิตร้ายแรงแห่งโลกนะคะ ย่อมจะวุ่นวายไปทั่วถึงทุกหย่อมหญ้านะคะ อาจจะเกิดอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ทางใต้นะคะ วิกฤตสุดๆเลยล่ะค่ะ หาทางแก้ไขไม่ได้เลยนะคะ องค์การศาสนาของเราสั่นสะเทือนปลายเดือนนะคะ ตะวันออกกลางที่ว่ามีลู่ทาง จะตกลงกันได้นั้นยังไม่เห็นเค้ารางเลยค่ะ มีแต่จะเกิดความแตกแยกในระหว่างกลุ่มอาหรับด้วยกันเองนะคะ ผู้มีอำนาจถูกตำหนิค่ะ และทำการล้มเหลวนะคะ มีฐานะ ย่ำแย่อยู่ในสภาวะอันตรายอย่างยิ่งค่ะ กลุ่มประเทศปาเลสไตน์นะคะ และตะวันออกกลางจะเกิดสงครามใหญ่กับสหรัฐค่ะ และพันธมิตรอังกฤษนะคะ ออสเตรเลีย อิสราเอล สถานทูตและฐานทัพของกลุ่มพันธมิตรนอกประเทศถูกทำลายค่ะ สงครามระหว่างสหรัฐกับตะวันออกกลางทำให้โลกต้องตกอยู่ในช่วงฝันร้ายเลยนะคะ ใช้กำลังทหารและอาวุธรุนแรงเข้าห้ำหั่นกันค่ะ มีผู้ถือหางทั้งสองฝ่าย อาณาบริเวณที่จะเกิดจุดตะฆาตนะคะ คือสหรัฐอังกฤษ อิสราเอลนะคะ กลุ่มประเทศปาเลสไตน์ ออสเตรเลีย จีน รัสเซีย ฝรั่งเศสนี่แหละค่ะ ประเทศไทยจะเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินทรุดนะคะ แผ่นดินแยกค่ะ แผ่นดินถล่มไปทั่วทุกจังหวัดนะคะ บ้านเรือน ตึกราบ้านช่องเสียหายค่ะ โดยเฉพาะในกรุงเทพนะคะ ตึกทรุดค่ะ ตึกสูงระฟ้านะคะ ถล่มลงมาจำนวนมากค่ะ มีผู้คนและสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตจำนวนมากค่ะ มาต่อกันที่เดือนพฤศจิกายนปี 2564 กันนะคะ เดือนพฤศจิกายนปี 2564 ค่ะ เกิดน้ำท่วม น้ำหลากและภัยแล้งค่ะ และภัยจากน้ำทะเลท่วมล้ำแผ่นดินไทยนะคะ ประกอบกับพื้นที่ป่าและลำธารต้นไม้ในบริเวณป่าเขาในภาคเหนือเสื่อมโทรมค่ะ ถูกแผ้วถางนะคะ การตัดต้นไม้ทำลายป่านี่แหละค่ะ หิมะตกโปรยปลายลงมาขาวโพลนไปทั่วกรุงเทพค่ะ และปริมณฑลด้วยนะคะ ปัญหาเพื่อนบ้านจะก่อกวนนะคะ และสร้างความขมขื่นใจให้แก่เราอยู่นะคะ ตลอดทั้งเดือนหุ้นไทยจะตกลงสุดขีดเลยล่ะค่ะ ปลายเดือนนะคะของพฤศจิกายนค่ะ พายุโซนร้อนลูกใหญ่พุ่งเข้าสู่ไทยร้ายแรงกว่าครั้งใดๆที่ผ่านมาหนักหนามากนะคะ เข้ามาภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพด้วยนะคะ ตะวันออกกลางกำลังฮึกเหิมกับสงครามที่จะลุกลามขยายตัวไปอย่างรวดเร็วค่ะ การทูตต่างๆนะคะ จะไร้ผลใดๆเลยค่ะ การสะสมกำลังอาวุธคงดำเนินการไปอย่างเร่งรีบและด่วนนะคะ สงครามล้างโลกนะคะ อาจจะปะทุขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ในระยะนี้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในช่วงของประเทศแคนาดา ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากค่ะ เกิดขึ้นยักษ์สึนามิที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียด้วยนะคะ ครั้งนี้รุนแรงมากที่สุดที่เคยเกิดขึ้นเลยล่ะค่ะ มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยนะคะ ออสเตรเลียและแอฟริกานะคะ ฝั่งตะวันตกจะมีภัยแล้วก็ความบีบคั้นอย่างรุนแรงนะคะ จะมีอุบัติเหตุตายหมู่ทางเครื่องบินเป็นจำนวนมากค่ะ วาตภัยจะมีอำนาจร้ายแรงที่ทำความเสียหายแก่มนุษย์ทั่วไปค่ะ เกิดน้ำท่วมใหญ่ในปากีสถานคนตายเป็นพันๆนะคะ มาต่อกันที่เดือนธันวาคมปี 2564 ค่ะ ฝนจะตกเป็นเวลายาวนานค่ะ ความแห้งแล้งจะแผ่ขยายไปในวงกว้างมากขึ้น จะเกิดทะเลทรายขนาดใหญ่ไปทั่วทุกหย่อมหญ้าค่ะ มนุษย์และก็สัตว์ต้นไม้ทั้งหลายจะเหี่ยวแห้งและตายเป็นจำนวนมากค่ะ ปลายเดือนของธันวาคมนะคะ กรุงเทพมหานคร ตึกราบ้านช่องที่อยู่อาศัยอาจถล่มทลายจากแผ่นดินทรุดตัวหลายแห่งค่ะ ดินแดนตะวันออกกลางจะลุกเป็นไฟอีกครั้งค่ะ ดินแดนเอเชียอาคเนย์และประเทศตามเกาะชายเมืองมหาสมุทรแปซิฟิกทางทิศตะวันตกนะคะ คือญี่ปุ่น ไต้หวัน ฟิลิปปินส์นะคะ อินโดนีเซีย จะถูกภัยธรรมชาติอย่างรุนแรง สำแดงฤทธิเดชกลืนชีวิตคนจำนวนมหาศาลนะคะ อัฟกานิสถาน ปากีสถานเป็นเดือนที่น่าเศร้าที่สุดเลยค่ะ เป็นเดือนแห่งความขัดแย้ง มีการปะทะกันจนนองเลือดค่ะ ทำให้ทั่วโลกวิกฤต เกิดเป็นสงครามย่อยๆ อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่มหาสงครามก็เป็นไปได้ค่ะ ปี 2564 ทำให้มีผู้ล้มตายจำนวนมากค่ะ เป็นสงครามล้างโลก สหรัฐอเมริกาจะพบกับสภาพอันวุ่นวายภายในประเทศค่ะ และต่างประเทศนะคะ ประกาศสงครามกับรัสเซียและกลุ่มประเทศปาเลสไตน์นะคะ กลุ่มประเทศปาเลสไตน์และตะวันออกกลางจะเกิดสงครามใหญ่กับสหรัฐค่ะ และพันธมิตรของอังกฤษ ออสเตรเลีย อิสราเอล สถานทูตและฐานทัพของกลุ่มพันธมิตรนอกประเทศถูกทำลายสิ้นซากนะคะ มีคนเสียชีวิตมากมายนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไม่ต้องตกอกตกใจกันไปหรอกค่ะ ให้รับฟังเป็นแนวทางนะคะ ท่านกล่าวไว้ว่านะคะ วิชาโหราศาสตร์นะคะ นั้นเป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักในการใช้คำพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์เป็นเพียงการคาดคะเนค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ